การเก็บขวานพวกนี้ ให้ดีนะครับ ต้องมีที่ เก็บคมมันด้วย เพราะอันตรายเห็นไหม
ตั้งใจมากเลย
เด็กมาวิ่งชนรถ
อืมเก็บคม
ครับ ขาด เนาะ อย่างนี้เก็บของเก็บยังไง
ครับผมโอ้ดีใจมากเลย
อันนี้เป็นของ ตรงนี้เขาจะใช้ประจำของสุประดิษฐ์ ของคนนี้เขาจะบุกเบิกเขาจะเอามาใช้งานตลอด นะครับ ตัวนี้เขาก็มาโชว์งานอย่างนี้แหละนะครับตัวนี้ เนาะ แล้วเก็บเครื่องมือเก็บเงินเป็นสัดส่วนเก็บให้มันเอาใช้ง่าย เราเอามาใช้เอามาใช้เก็บง่าย
จำได้ก็ให้วาดรูป
อย่างนี้ใช้ง่าย เมื่อใช้เสร็จ
วาดรูปไว้
ทำความสะอาดซ่อมบำรุง
จะได้รู้ว่าอันไหนหายไม่หาย
ไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มีน้ำมันฉลบน้ำมันหมูเราก็ได้ กันสนิมได้เหมือนกัน
มีมีคนถามว่าน้ำมันแบบไหนบ้าง
น้ำมันพวกน้ำมันอเนกประสงค์น้ำมันเครื่องก็ได้ชโลมกันสนิม ผมถึงบอกว่าถ้าไม่มีน้ำมันหมูน้ำมันพืชก็ได้ แต่พวกนี้มดมันจะขึ้นมา เห็นไหม นะครับมันจะกันสนิมได้ทั้งนั้นแหละพวกน้ำมัน มันเป็นพวกน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ทีนี้ อย่างไอ้ที่ตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นโมเดลตัวนี้ ถ้าท่านอยู่โรงเรียน มัธยมหรือขยายโอกาส ท่านเอา